วันนี้อยู่กับเกม Soul Land Blox และวันนี้นะครับ ผมจะมาทำวงแหวนแสนปี 6 วงนะ และทำไมผมถึงทำ มันโหดเหรอ ไม่เลยครับ เพราะมันเท่ดีครับ มันเท่กว่าวงแหวนล้านปีนะครับ คือมันเป็นสีทองใช่ไหม คือสีแดงอะ่ะ มันเท่กว่าอยู่แล้วแหละ ผมก็เลยจะมาทำให้ครบ 6 วงนะ ส่วนตัวผมชอบเกมนี้นะ เข้ามาดูตลอดแหละ ว่าเกมอ่ะ มันอัปเดตไปถึงไหนแล้ว สุดท้ายมันก็เหมือนเดิมนะ มันมีอัปเดตนั่นแหละ นิดๆหน่อยๆ แก้บั๊กนู่นนี่นั่นเข้ามานะ แต่มันก็ยังไม่แบบอัปเดตหลักจริงๆอะ ผมเล่นมาประมาณ 11 เดือน ตั้งแต่ที่ผมลงคลิปแรกไป 11 เดือนแล้วนะ คลิปนี้ 11 เดือนแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรที่แบบจริงจังเข้ามาเลย มีผู้เล่นในเกมถามมานะครับ เอาค้อนมาจากไหน ผมก็เลยบอกเขาไปเนาะ เพื่อมีใครยังไม่รู้นะ ค้อนอ่ะ มันก็ตามรูปที่มันแจกนั่นแหละ แต่ว่ามันแค่แตกต่างกันตรงที่เลเวลนะ เวลาที่คุณรับค้อนมานะ มันจะเป็นขวาน ซึ่งขวานเนี่ย คุณต้องอัปเกรดให้ถึงเลเวล 60 และมันจะกลายเป็นค้อนเฮาเทียนนะครับ ดาบก็เหมือนกัน การที่จะทำให้ดาบกลายเป็นกระบี่เจ็ดสังหาร มันก็ต้องเลเวล 60 มันถึงจะได้นะ ไม่เชื่อก็ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะ คลิปนี้ที่ผมลงไว้อะ ค้อนกับดาบ มันใช้เงินเยอะมากนะครับ กว่าจะทำเสร็จอะ ใช้ความพยายามเยอะมาก ซึ่งมันมีผลไหมสำหรับพวก damage รูปลักษณ์มันอะไม่มีผลครับ แต่ว่าการที่จะทำให้มันเป็นรูปลักษณ์นี้ได้ มันต้องอัพเลเวล ซึ่งแน่นอนการอัพเลเวลมันก็ต้องบวก damage ของค้อนกับดาบทำให้ damage ตอนเนี้ยมันสูงสุดแล้ว ซึ่ง damage ตอนเนี้ยค้อนกับดาบผมอะคือมันตันแล้ว มันสูงสุดในเกมแล้ว ไม่สามารถเพิ่มได้อีกแล้ว โอเค เราไปฟาร์มกันดีกว่าครับ ผมเพิ่ง re-in ไว้นะ เดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ไป60เราก็ดูวงแหวน จากนั้นก็ทำอย่างเงี้ยอีกอะ4 รอบมั้งเลเวล 50 ให้มาฟาร์มแมปกอบลินนะครับ มันเวลไวที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็คุ้มค่าที่สุดด้วย อ่ะพอเราเลเวล60นะครับ ให้มาตรงนี้ แมพที่เชื่อมกับไอ้ แมพออกนะครับ ให้มาฆ่าตัวนี้ Goblin Shape อ่ะถ้าจำไม่ผิด มันจะมีวงแหวนแสนปีนะครับ เลเวลที่599ซึ่งมันมีโอกาส drop นะครับ597 598 599นะแต่ผมได้มา597ก็ไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้สนใจนะครับพอเป็นสีแดงก็พอ เลเวล69แล้วนะครับ นี่คือวิธีการรีอินนะครับ จากนั้นก็มาเลือกวงแหวน5วงที่เราจะเซฟไว้นะครับ คือมันก็มีคนมาถามนะครับว่าเปลี่ยนวงแหวนยังไง เนี่ยครับคือวิธีการเปลี่ยน มีแค่วิธีเดียวนะครับ ไม่มีวิธีอื่นละ ส่วนบั๊กต่างๆอ่ะผมยังไม่เคยเจอนะครับ ถ้าคุณรีเกิน5รอบแล้วอ่ะ คุณจะเลือกวงแหวนได้5วง ส่วนถ้ายังไม่ถึง5รอบก็ตามจำนวนที่เรารีนะครับรี1ครั้ง ก็เลือกได้1วงรี2ครั้งเลือก2วง ประมาณนั้นส่วนพอเกิน5ครั้งแล้วอ่ะ มันเลือกได้5วง ต่อไปเราก็ไปฟาร์มต่อเนี่ยทำอย่างเงี้ยครับ จนกว่าจะได้สีแดงครบก็มา4รอบ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้วงแหวนแสนปี 6 วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รีอินแค่ 4 รอบนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณนั้นครับ ก็ได้เงินมาเกือบ100,000อ่ะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อัพได้ประมาณสัก 15 ขั้น ผมว่าถ้ารวมๆกันอ่ะ มันเท่กว่านะ สีดำสีแดงเงี้ย วงแหวนเดียว 6 วง แล้วมันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย เหมือนตอนที่ทำวงแหวนล้านปีครับ ก็ทำ6วงเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ค่อยเท่นะ เพราะว่ามันเป็นวงเดียว มันไม่มีสีมาตัด แต่ก็ไม่เป็นไร ใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ถึงบางคลิปเคยทำไว้แล้วก็เถอะ แต่เดี๋ยวทำให้ใหม่ครับ เพราะมันก็นานแล้ว